ผ้าตาข่ายกรองแสง Commercial เก้าสิบห้า และแบรนด์ Coolaroo ในรุ่น Commercial Grade ที่แสงทองจัดจำหน่ายมีความแตกต่างจากผ้าตาข่ายกรองแสงทั่วไปอย่างไร ผ้าตาข่ายกรองแสงหรือที่เรียกกันติดปากทั่วไปว่าสแลน ถูกผลิตขึ้นจาก Polyethylene ความหนาแน่นสูงผสมเข้ากับสารป้องกัน ยู วี นำมาถักทอจนเป็นผืนผ้าตาข่าย ที่มีคุณสมบัติกรองความเข้มของแสงแตกต่างกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้งาน ทีนี้จะทราบได้อย่างไรว่างานของเราจะต้องใช้ผ้าตาข่ายเกรดทั่วไปหรือเกรดคุณภาพสูง จะขยายความในส่วนของวัตถุประสงค์การใช้งานกันต่อนะคะ ผ้าตาข่ายกรองแสงถูกนิยมนำมาใช้งานหลากหลายรูปแบบ โดยจำแนกวัตถุประสงค์ของงานหลักๆ หนึ่ง เพื่องานเกษตรปศุสัตว์ สอง เพื่องานสถาปัตยกรรม เพื่องานเกษตรปศุสัตว์ ผ้าตาข่ายกรองแสงทั่วไปทั้งหมด สามารถนำไปสร้างโรงเรือนสำหรับเพาะปลูกหรือเพื่อการเลี้ยงสัตว์ต่างๆได้ค่ะ เพราะมีคุณสมบัติในการกรองความเข้มของแสงแดด โดยที่ลมอากาศยังสามารถลอดผ่านได้ ซึ่งส่งผลดีต่อพืชพันธุ์และการเลี้ยงสัตว์ ส่วนของสีผ้าที่จะเลือกใช้ขึ้นอยู่กับชนิดของพืช ระยะเวลาเพาะปลูก ซึ่งจะมีความต้องการปริมาณของแสงที่แตกต่างกันนะคะ เพื่องานสถาปัตยกรรม ผ้าตาข่ายกรองแสงสามารถนำไปติดตั้งเป็นหลังคาให้ร่มเงา แบบม่านแนวดิ่ง แบบหลังคาแรงดึง เพื่อกรองแสงช่วยลดอุณหภูมิความร้อนของแสงแดด โดยผ้าชนิดนี้สามารถออกแบบได้ตามขนาดรูปทรงอิสระ และมีสีให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์ดีไซน์ให้กับทุกสถานที่ รองรับสถาปัตยกรรมที่มีรูปทรงอิสระ ช่วยเปลี่ยนรูปลักษณ์สถานที่ให้โดดเด่นดูแตกต่างอย่างมีเอกลักษณ์ โดยเราสามารถแยกประเภทงานแบบโครงสร้างทั่วไป หรือแบบโครงสร้างเฉพาะ เพื่อประเมินความต้องการเกรดผ้าที่เหมาะสม แบบโครงสร้างทั่วไปที่มีการยึดติดตั้งผ้าแบบไม่สลับซับซ้อน อาทิ หลังคาที่จอดรถส่วนบุคคล หลังคาให้ร่มเงาบังแดดสถานที่ในขนาดพื้นที่ที่ไม่มากนัก หรือเป็นงานใช้ชั่วคราว เราสามารถเลือกใช้ผ้าตาข่ายกรองแสงได้หลายเกรดตามความต้องการ โดยคำนึงจากปริมาณความต้องการให้แสงผ่าน หรือเลือกการใช้งานของผ้าที่มีอายุยาวนานกว่า แบบโครงสร้างเฉพาะที่มีรูปทรงโครงสร้างอิสระตามการออกแบบและรูปแบบงานหลังคาแรงดึงสูง อาทิ หลังคาคลุมทางเดิน หลังคาสระว่ายน้ำ ร่มเงาบังแดดสำหรับสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ งานในประเภทนี้ต้องการผ้าตาข่ายกรองแสงเกรดคุณภาพสูงโดยเฉพาะ เพราะเส้นใยของผ้ามีความเหนียวทนทาน รับแรงดึงได้ดี และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า ผ้าตาข่ายกรองแสงเกรดคุณภาพของแสงทองในรุ่น Commercial เก้าสิบห้า จึงเหมาะสมกับงานในลักษณะประเภทนี้ทั้งหมด เพราะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน มีสีผ้าให้เลือกหลากหลาย สามารถตอบโจทย์ตามจินตนาการของผู้ออกแบบได้เป็นอย่างดี ผ้าตะข่ายเกรดคุณภาพสูงของแสงทอง เรามีจำหน่ายและบริการออกแบบผลิตติดตั้งได้ตามขนาดงานในรุ่น Commercial เก้าสิบห้า และรูปแบบสำเร็จรูปพร้อมใช้งานตามขนาดสินค้าภายใต้แบรนด์ Coolaroo ค่ะ รับชมข้อมูลผ้าตะข่ายกรองแสงรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ในช่องทาง YouTube หรือเว็บไซต์ของเราตามลิงก์ด้านล่างค่ะ หากชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ